And welcome to what amounts
ก็ขอนำท่านนะครับเข้ารับชมแมตช์จำลองการแข่งขันนะครับในส่วนของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับประจำสัปดาห์นัดสุดท้ายของฤดูกาลครับ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ครับคู่ระหว่าง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับทีมอันดับเจ็ดนะฮะพบกับเชลซีครับ ทีมอันดับห้าครับทั้งสองทีมก็วันนี้ต้องตัดแต้มมันเองครับเพื่อชิงตั๋วไป ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับ โดยเชลซีมีหกสิบหกคะแนนครับ เจ้าบ้าน น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับมีหกสิบห้าคะแนนครับ ถ้าใครแพ้ก็จะไม่ได้ลุ้นไป ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับ แล้วก็ต้อง รอผลคู่อื่นๆด้วยนะครับ สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยเชลซีเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ หนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันไปสามเกมครับ คู่นี้เตะจริงกันวันที่ยี่สิบห้านะครับ พฤษภาคมสี่ทุ่มครับตามเวลาบ้านเราครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับมาในแผน สามสี่หนึ่งสอง ครับมีอีแลงก้าครับกับคารามาสันโอดอยครับเล่นเป็นกองหน้าครับ เชลซีครับ มาในแผน สี่สองหนึ่งสาม ครับ หน้าเป้าวันนี้ส่งเอ็นคุณคูลงมาครับ มีตัวนำเกมเป็นโคพอมเมอร์ครับ ริสเจมอยู่กับขวาวันนี้กัปตันทีมด้วย นี่ครับแอนโทนีอีลังกาครับ วันนี้ ก็ มารับชมแมตช์จำลองกันได้ครับ บอลอยู่ที่ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับเจ้าบ้าน ชุดสีแดงครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ ทีมเยือนเชลซีชุดสีน้ำเงินครับ นี่เตะที่ซิกกราวครับ หลังเย่าของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับ โอ้มีจังหวะนี้กิบไว้ฟาวครับจังหวะนี้ เชลซีได้ฟรีคิกครับ ฤดูกาลนี้ก็ ทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับแต่ว่า มีแผ่วปลายครับสำหรับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ช่วง สี่ห้า เกมสุดท้ายนะฮะ ก็ออกเสมอกับแพ้เยอะนะครับ เคยไปสูงสุดถึงอันดับสามเลยนะครับสำหรับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ต้องมาลุ้นกันนะสุดท้ายครับ ว่าจะได้ไปแชมเปี้ยนลีกไหม จังหวะนี้ครับบอลคืนมาโรเบิร์ตซันเชส อาดายาบาโยครับ ชื่ออ่านยาวมาก โยนมาจะให้มาดูอาเก้ครับ โดมิงเกรสครับขึ้นมาที่โมลาโต้ครับ
Towards the front.
โอ้จังหวะนี้
He just whacks it away.
เอเดอร์เซนครับกิฟไว้ออกขวามาครับ
Out to the right.
เดนเกรสครับ
Hudson-Odoi.
ฮัสซันโอดอยครับคืนมา
Out to the right.
เดิมพันด้วยตั๋วไปแชมเปี้ยนลีกครับของสองทีมต้องมาตัดกันเองในนัดสุดท้ายครับแอนเดอร์เซนโอ้โหจ่ายไม่ดีครับกูคูเรย่าเขี่ยทิ้งเลย
Without complication.
ฟอเรสได้ทุ่มครับตอนนี้แอนเดอร์สันแอนเดอร์สันคืนมามาตรงกลางก็วิลเลียมครับยิงลูกนี้อู้จังหวะนี้ครับโอ้โหกบาลฟอเรสทักทายก่อนเลยครับ จังหวะวิลเลียมครับเบอร์เจ็ดซัดลูกนี้โอ้โหติดบล็อกครับในส่วนของชลบาครับแหมแล้วจังหวะเข้าชาร์จของอีลังกาไม่ทันครับฟอเรสได้ลูกเตะมุมครับลูกแรกนะครับเก็บไว้โยนเข้ามาโอ้เข้ามือของโรเบิร์ตซันเชสครับเชลซีจะได้โต้กลับบ้างครับออกบอลเร็วครับมาที่มาดูวาเก้ครับ
Chelsea are sending quite a clear message here.
เอ็นคู เอน โซเฟอร์นันเดสครับ
We're better than you, and we're making sure you know it.
มาที่จ อร์ดอนซานโชเอาจังหวะนี้เอ็นคูเรียบร้อยครับโอ้โหโอกาสครั้งแรกของเชลซีครับเอ็นคุณคูครับจัดไป หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โหเรียบร้อยไปเลยเอาละครับก็ขึ้นแท่นมาก่อนครับสำหรับเชลซีครับ
Oh, that always looked the likely end.
คือขอแค่ชนะเกม นี้ครับ
That's what the game is all about.
ก็จะได้ไป
Finds pace and finish, but nothing like the past to
แชมเปี้ยนลีก เลยครับ อย่างน้อยก็อันดับห้าครับต่อให้แมนซิตี้ครับอาร์เซนอลชนะทั้งหมดครับก็เชลซีก็ได้ไปอยู่ดีครับเพราะว่าอันดับหกอันดับเจ็ดก็คือวิลล่ากับนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็คือแต้มจะตามไม่ทันแล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหซันโชสายสวยครับแล้วยิงสวนไปเลยครับโอ้โห หนึ่งศูนย์ ครับเป็นคูครับซันโชก็มีข่าวว่าต้องกลับแมนยูครับเชลซีไม่ได้ซื้อขาดด้วยจังหวะนี้ครับเอ็นคุนคูครับจัดไป หนึ่งศูนย์ ครับเชลซีขึ้นนำนาทีสิบสามครับ
Have an early lead.
บอลเริ่มกันใหม่ครับมูริโลครับโยนมา
Start. Hudson-Odoi.
โอ้โดนชอโรบากระแทกไปล่วงเลยครับลิสเจม
Caicedo.
ลิสเจมก็ประจำการแบ็คขวาครับอาราเดบาโยครับชอโรบา
Chalobah gets it forward.
โยนไกลมาให้เอ็นคูครับแหมติดมูริโลครับมูริโลนี่ก็มาจากอินเตอร์มิลานครับมิเลนโควิด
Milenkovic drives it towards the front.
โยนมา ที่ฮัสซันโอด อยครับ คืนมาคูคูเรย่าครับขวามาลิสเจมไคเซโดครับมาดูเอเก้ครับไปแล้วครับจังหวะนี้มาดูเอเก้หยอดเข้ามาโอ้โหเข้ามือของซิลครับมาซิล ออกบอลด้านขวามาเลยครับโดมิเกรส มาที่ฮัสซันออดอยครับ โดมิเกรส คืนมา โมราโต้ครับโยนมาโอ้ติดคูคูเรย่าหม่งออกข้างมาเลยครับ
Desperate variety.
นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ลูกทุ่มครับ เซนคองบอลครับเจ้าบ้านฟอเรสต์ ห้าสิบแปดเชลซีสี่สิบสองหยอดเข้ามาเข้ามือโรเบิร์ตซันเชสครับ ก็อย่างที่บอกครับวันนี้ก็ ถ้าเชลซีแพ้นะครับเชลซีก็จะไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกครับ โอ้จังหวะนี้ <laughs> โอ้โหโดนเลยครับซันโช เล่นนอกเกมครับโอ้โหดูจังหวะนี้ครับ จังหวะเหมือนจะเสียบอลไปแล้วครับเราไปกวาดใส่โอ้โห จังหวะนี้ก็เข้าบอลอันตรายครับก็รับใบเหลืองไป เจอดอนซันโชครับ โมราโต้ครับโยนมา ใครแพ้ก็ ไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกครับแล้วก็ต้องไปลุ้นอันดับหกอันดับเจ็ดที่ไปยูโรปาลีกกับคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะฮะ ยังมีคู่แมนยูไนเต็ดกับวิลล่าด้วยนะครับ สวยครับจังหวะนี้หยอดมา
Chalobah gets it away.
ถ้าเชลซีกับฟอเรสต์เสมอกันเนี่ยแล้ววิลล่าชนะแมนยูเนี่ย ผลจะไปออกที่วิลล่าเลยนะครับ ก็ค่อนข้าง ยากลำบากนิดนึงในส่วนของคู่แมนซิตี้เนี่ยก็น่าจะสบายครับหยอดเข้ามาลูกนี้
Can get it clear.
แมนซิตี้นิวคาสเซิลเนี่ยจะง่ายหน่อยนะครับโอกาสไปแชมเปี้ยนลีกค่อนข้างสูงอุ้ยมาดูเก้ครับโอ้โดนเตะจังหวะนี้ครับกรรมการว่าไง เล่นต่อครับมาที่คาเซโดอ้าวจังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่าให้ฟาวล์ครับโอ้โห จังหวะนี้หน้ากรอบเขตโทษครับก็เป็นจังหวะดูเก้ครับฝืนเล่นครับแต่ว่าการก็ เป่าให้ครับ เป็นกิฟไว้นะครับทำฟาวล์ โอเวอร์เมอร์ครับ โอ้โหจังหวะนี้เอนโซครับเอนโซเฟอร์นันเดส เอนโซ หญิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหสองศูนย์ เอาละครับโอ้โห หนีไปเป็นสองลูกเลยครับสำหรับเชลซีครับโอ้โห ฟรีคิกจากเอนโซเฟอร์นันเดสครับนาทียี่สิบเก้าครับโอ้โหออกแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ ถ้าเชลซีชนะก็ไม่ต้องรอผลใครครับ จะได้ไปแชมเปี้ยนลีกอย่างน้อยก็อันดับห้าครับ ถ้าแมนซี กับนิวคาสเซิล
Two-goal lead.
พลิกล็อกแพ้ขึ้นมาเนี่ยก็ได้ไปอยู่ดีครับ
The turning of the screw comes to mind, Peter.
ครับจังหวะนี้ครับ
Got them where they want them.
คือต้องชนะไว้ก่อนครับเชลซี
Oh, good interception.
Sels sends that a long way.
เอาแต้มนี่ใกล้กันมากครับ
Morato.
จะมีอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเนี่ยได้ไปแน่นอนครับสองทีม
Caicedo gets
นิวคาสเซิล กับแมนซิตี้ก็ ยังก้ำกึ่งครับคะแนนไล่ๆกัน
Corella.
นะครับจังหวะนี้
Fernandez.
แต่โอกาสของเชลซีนี่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับสำหรับการ
Hoists it forward.
จบหนึ่งในห้าครับ
Dos Santos tries to clear.
มาคืนมาที่โชโลบา
Chalobah goes looking.
ค่อนข้างเหนือกว่าครับทีมเยือนเชลซี แต่ยังมีครับยังเหลืออีก
Hudson-Odoi displaying his defensive capabilities there.
ครึ่งแรกเหลือสิบนาทีครับ ครึ่งหลังอีกสี่สิบห้า
No striker's tackle.
นาทีอุ้ยล้มจังหวะนี้โอ้
I think it's great to see that kind of application and desire from
โหสินให้เล่นต่อครับ อะไรเบโยครับ
wants to help out his defence.
โชโลบา
I, I think, you know, any good team really, the striker should be the first line of defence, and, and he's delivering.
โชโลบา มาขวาบ้างครับ ริสเจม มาดูอาเก้ครับ ไปที่ริสเจมครับ
Get it on the right now.
จังหวะนี้แทงมามาดูอาเก้หยอดเข้ามาสันโชโอ้โห
What's on?
โอโตเคลียร์เลยครับจังหวะนี้ฮัสซันอดอย
And it's played forward.
โอกาสของ
James.
นอตติ้งแฮมฟอเรสต์มีแค่จังหวะเดียวครับ
Palmer.
จังหวะวิลเลียมยิง
Needed to be better than that.
ช่วงสิบนาทีแรกครับแล้วก็เกมก็เงียบไปเลย
Hudson-Odoi wishes to get on the end of it.
เป็นจังหวะ ของเชลซีเข้าทำแล้วได้ประตูเลยครับสองจังหวะ ก็วิลเลียมครับ
Williams tries to get it forward quickly.
ทางวิลเลียมก็ขออภัย ไว้ซ้ายมาอีลันกา เอ้าอีลันกาจ่ายไม่ดีครับโอ้วิลเลียม ไม่ได้เข้ามาหาบอลด้วย บอลออกไปง่ายๆเลยครับ คาเซโดโอ้ไปแย่งคืนมาได้ครับ แอนโทนีอีลันกาครับ
Now it's Hudson-Odoi.
สันโอดอยมาที่วิลเลียมครับอีลังกาวิ่งมาแล้วครับเจอลิสเจม
Hudson-Odoi spreads it towards the left. Drives it forward.
โอ้จังหวะนี้ลังกาผ่านไปได้ครับ เปิดก็มา
Leave it clear.
ยังไม่ได้ครับเคลียร์ทิ้งไปเลย
Been taken straight
บอลเข้าทางมิลันโควิช
Milenkovic.
จอดสวยครับจังหวะนี้โอ้เจอไคเซโดครับแต่ทิ้งไปเลยครับ ฟอเรสได้ลูกทุ่มครับวิลเลียม ทุ่มมาที่กิฟไว้ครับ กิฟไว้ วิลเลียม
Williams.
ล็อกจังหวะนี้โอ้โหไม่ผ่าน
Beautifully done.
เอาจังหวะ
Ball's come loose and the chase is on.
นี้ครับเล่นต่อครับหมดเวลาครึ่งแรกครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเจ้าบ้านตามหลังเชลซีศูนย์ต่อสองครับเชลซีได้ประตูจากอุนคูนาทีสามแล้ว
Got themselves into a, a very good position.
ก็เอนโซเฟ ร์นเดสลูกฟรีคิกนาทียี่สิบ
So what dither from here when they can
เก้าครับ โอกาสเข้าทำครับ
repeat their first half success
แค่สองครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับเชลซีเป็นสองประตูเลยครับฟอเรสต์ก็อย่างที่ผมบอกไปครับก็ตั้งแต่สิบนาทีแรกโอกาสครั้งเดียวครับ
another show of strength.
ก็อย่ามาชมเกม ในครึ่งหลังกันต่อเลยครับ โอกาสเข้าทำทั้งคู่ถือว่าน้อยนะครับ โคพาเมอร์ครับ
Go again.
เอาเอลังก้าออกครับเอาคริสบูธลงครับ
Plan A, B and C.
ของนอตติงแฮมฟอเรสต์
Leveling the score is easier said than done.
ส่ง ศูนย์หน้าร่างยักษ์ลงมาครับ
That will be the target. Get back on terms and then
สันโช สันโชกับกิฟ
use that momentum to go again.
ไว้ สันโชไปริมเส้นหยอดเข้ามา โมราโต้ครับ กิฟไว้โขกทิ้งไปเลยครับ
Gibbs White knocks it away.
เชลซีได้ทุ่มครับ เสียงของบอลเชลซีเหนือกว่านอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วนะครับสำหรับในครึ่งหลัง โอ้คูเรย่าครับเล่นอย่างมั่นใจเลยครับเชลซีหยอดเข้ามาลูกนี้โขก
And he's there to clear it.
สันดอย มาที่คริสบูธครับ
Well, that's the first attempt, Peter, we've seen at one of those
คริส บูธ เบอร์สิบเอ็ดครับโมราโต้ขึ้น
raking passes just to spread the play.
มา คริสบู ธ กลับมาที่โมราโต้หยอดมา จะให้คริสบูธครับหมายคริสบูธโขกมาลูก นี้
Message is clear.
โอ้ชอลบาจังหวะนี้ครับฟอเรสได้ลูกทุ่มครับเอาที่สันดอยครับ ออกมาโอดอยฟอเรสก็ต้องการประตูคืนก่อนครับลูกแรก โดมิเกรสครับ โอ้จังหวะนี้เอ้าจังหวะนี้ไปเสียบใส่คูคูเรย่าโอ้ใบเหลืองครับ ใบเหลืองโอ้ใบแดงครับโอ้โห จังหวะนี้ไม่น่าเล่นครับโอ้โหใบแดงเลย โอ้โหขาพับเลยครับจังหวะคูเรย่าครับโอ้น่ากลัวครับจังหวะนี้โอ้โห คือเป็นจังหวะแบบห้าสิบห้าสิบครับโอ้โหใบเหลืองใบแดงครับเหลืองแดงตรงด้วยจังหวะนี้ฟอเรสเจ้าบ้านครับเหลือสิบคนครับ แอนเดอร์สันถูกไล่ออกครับ ใบแดงโดยตรงเลยครับโอ้โห
Sanchez gets it upfield.
เหลือสิบคนนะครับนาทีเอายิงไกลลูกนี้โอ้โห จะลักไก่ยิงครับซันเชสยังไม่พลาดครับ
James.
ฟอเรสเหลือสิบคนครับนาทีห้าสิบสอง
Fernandez, a score already in the game.
แล้วสกอร์ ตามหลังสองลูก ลิสเจม
James.
เล่นง่ายขึ้นเยอะครับสำหรับเชลซี โอกาสสูงมากครับที่จะได้สามคะแนนแล้วไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับ
Keeper's got good distance on that.
ฤดูกาลนี้ ไม่ได้ถ้วยนะครับแต่ก็ยังได้สิทธิ์ไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับสร้างทีมกัน
Fernandez.
ใหม่สำหรับเชลซี
They must set the right tone now and give themselves a foothold to get back into this. The next goal is key.
ทางฤดูกาลก็ จะมีปัญหาเ
They've got to show the hunger and desire to score.
รื่องศูนย์หน้าโอ้จังหวะเอ็นคุณคูยิงลูกนี้โอ้โห super save ครับ โอกาสครั้งแรกครึ่งหลังเลย จังหวะนี้ครับโดมิเกรสเคลียร์มาเลยจังหวะ
Pretty sloppy creating a problem for themselves there.
นี้ อาดาเรบาโยครับ
He was onto it so quickly
ชอโรบา
very nearly made them count.
คูคูเรย่าครับ
Adebayo.
อาดาเรบาโยครับ มิลันโควิด
Palmer gets it out to the wing. Pulls it out of harm's way.
มาที่อาดาเรบาโยครับ
Chelsea look very much like they've got to that time where it's all about closing this one out.
มาดูวา เก้ครับมาที่โคพาเมอ ร์ พาเมอร์ครับ
Just take the sting out of the opposition.
ก็เงียบๆไปเลยครับสำหรับพาเมอ ร์
Chelsea have somehow to break through.
ทั้ง ครึ่งแรกและต้นครึ่งหลังครับ เปลี่ยนตัวครับจังหวะนี้เอาวิลเลียมออกครับเอาอเล็กเมริโนลงครับ
Making a change now.
ก็เสริม ตัวลุกกันนิดนึงครับสำหรับ Nottingham Forest นาทีหกสิบสาม ก็ไม่มีอะไรจะเสียครับสำหรับเกมนี้ ต้องเอาแต้มมาก่อนครับ คือมันมีผลนะครับกับการไปเล่นยูโรปาลีกและคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะครับ
Hudson-Odoi.
อย่างน้อยถ้าไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกก็ไปยูโรปาลีกก็ยังดีครับอันดับที่หกนะฮะ
No,
ตอนนี้ฟอเรนต์อยู่อันดับที่เจ็ดนะฮะ วิลล่าอันดับหกด้วย คือถ้าแพ้เกมนี้ก็ ฟอเรสต์ก็จะได้ไปถ้วยเขียวคอนเฟอเรนซ์ลีกแทนครับ แชมเปี้ยนลีกก็ได้ทีมที่ไปเล่นแล้วนะครับพรีเมียร์ลีกสามทีม ยิงลูกนี้โค้งๆโอ้โหไม่ได้ครับ ลิเวอร์พูลแชมป์ลีกครับได้ไปแล้วหนึ่งครับอาร์เซนอลทีมที่สองทีมที่สามก็เป็นสเปอร์ครับเอาชนะแมนยูไนเต็ดรอบชิงยูโรปาลีกไป ก็ได้ไปเป็นทีมที่สามเหลือโควต้าอีกนะครับ สามทีมเท่านั้นครับ พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้ถึงหกทีมครับห้าบวกหนึ่ง มูเรโลครับ เอ็มซิล มาที่มูเรโลนาทีเจ็ดสิบสองแล้วนะครับ โอ้โหโดนโขกลูกนี้ล่วงไปเลยมิลานโควิด โมลาโต เชลซีก็ไม่ได้เร่งนะครับสกอร์ก็ นำอยู่สองลูกผู้เล่นมากกว่าหนึ่งคนครับ ดิสเจม ค่อยๆเซฟแล้ว อาราเดบาโยครับ มูเรโรเอ้าโหจังหวะนี้โดนโคเมอร์แย่ง คูคูเรย่าครับโดนเสียบไปเมื่อกี้น่ากลัวมากครับ โดมินเกรสครับโดมินเกรส ผ่านเอนโซไปแล้วครับคืนหลังเลยไปไม่ได้ จังหวะนี้คริสบูธ จังหวะนี้ซันเชสต้องออกมาทุบบอลไป เอ็นคูครับทำชิงโคเมอร์ครับไปแล้วครับจังหวะขวามาดูอาเก้ครับหลุดเดี่ยวโอ้โหแล้วโดนเอ้าจังหวะนี้โอ้โหมิลันโควิด โดนจับฟาวครับ ไป โอ้ไปดึงครับมีดึงมาดูอาเก้ครับโอ้โห ดีไม่โดนใบเหลืองครับจังหวะนี้ เชลซีลูกฟรีคิกครับ เอนโซสัตว์ลูกนี้โอ้โหสามศูนย์โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหฟรีคิกลูกที่สองของเอนโซเวนเดสครับนาทีเจ็ดสิบเก้าครับโอ้โหเพิ่งจะเปลี่ยนตัวเองครับเมื่อกี้ เชลซีเพิ่งส่ง เนโต้ลงมานะครับโอ้โหแล้วดูครับ โอ้เศร้าเลยครับนอตติงแฮมฟอเรสต์คือรู้ตัวเลยว่า แพ้แน่ๆครับไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกดูกันหน้าครับโอ้โห ได้ไปแค่ คอนเฟอเรนซ์ลีกครับ แล้วอยู่ยิงลูกนี้โอ้โห คมจริงครับจังหวะนี้ โอ้โห เราเป็นโซวันเดสครับวันนี้รับหน้าที่สังหารฟรีคิกครับ ก่อนโคเมอร์ครับ เราซัดถึงสองลูกครับโอ้โห แล้วสวยทั้งสองลูกเลย สามศูนย์ไปแล้วครับเชลซีขึ้นนำ นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ เหนือกว่าทุกอย่างครับ
Morato wants to get it forward quickly.
สกอร์ตัวผู้เล่นโอกาสเข้าทำเปอร์เซ็นต์ครองบอลครับ
To the keeper and try something new.
โรเบิร์ตซันเชส โยนเข้ามา
Sanchez sends the
คุณครูอูล้มจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับอเล็กซ์โมเรโนครับคริสบูธคืนมาโอ้โหไม่ได้ครับ โอกาสฟอเรสต์นี่แทบไม่มีเลยครับโอ้แล้วเหลือสิบคนด้วย
Drives it forward.
คริสบูธมาจังหวะนี้ก็ยังไม่ได้ยิงครับโอ้ล้มไปแล้วผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับคริสบูธ หยอดเข้ามา
Pass there.
โชโลบาอุ้ยเตะจังหวะนี้อาจเข้าหน้าเลยครับ คูคูเรย่าครับเล่นหน้าประตู คาเซโด สามนาทีสุดท้ายครับเชลซีคอนที่หน้าประตูเลย เอาเตะไม่ดีครับคูเรย่า ไคเซโด เอาละครับเซตเกมกันใหม่ซันโชครับมีโคพอเมอร์เติมแล้ว ทางซ้ายซันโชพอเมอร์ครับโอ้โหจ่ายไม่ดีครับเอาเตะไม่ดีกว่าครับเปโดเนโต เปโดเนโตมาที่เอ็นคุนคูล็อกลูกนี้เอาฟรีคิกหรือเปล่าโอ้โหเล่นต่อครับกรรมการให้เล่นต่อครับ โอ้เมื่อกี้เป่าฟาวก็ได้นะครับสำหรับ ผู้ตัดสินทดนาทีเดียวครับ กุริยาหยอดมาลูกนี้โอ้โห น่าจะจบแล้วครับเกมนี้ เปลี่ยนตัวครับเอาโซซ่าแคนโดมิเกรสครับ
Break and play. Well, he's worked so hard for his side,
ออกมาสัมผัสบรรยากาศนัดสุดท้ายครับ
uh, as you would expect, but I couldn't help notice that he was starting to, to labour a bit, so
ซันโช ไค เซโด โคพาเมอร์
it's no surprise.
หยอดเข้ามาลูกนี้เข้ามือครับ ก็น่าจะจบที่สกอร์นี้ครับ จบเกมครับเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเปิดบ้านแพ้กับเชลซี สามศูนย์ ครับได้ประตูจากเอวินคูนาทีสิบสามเอนโซเฟอร์นันเดสนาทียี่สิบเก้ากับแปดสิบนะฮะลูกฟรีคิก
Take away from it all, Jim.
ก็จบเกมเชลซีเอาชนะไปได้ครับ
Did tell on this occasion, Peter.
แล้วก็ขึ้นไป อยู่
There was a vacuum between the teams and
อันดับที่ สามชั่วคราวครับ รอดูผลคู่นิวคาสเซิลกับ
Well, that's it for today.
แมนซิตี้ครับ
Thank you, Jim, and goodbye.
แต่อย่างน้อยก็การันตีได้ไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าแน่นอนครับ โอกาสก็ทำครับห้าครั้งก็กรอบห้าครั้งเป็นสามประตูนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์โอกาสยิงสองครั้ง เข้ากรอบหนึ่งครั้งนะครับโอเคครับผมก็ รับชมแมตช์จริงก็ได้วันที่ยี่สิบห้าครับพฤษภาคมสี่ทุ่มครับพร้อมกันทุกคู่เลยนะครับก็ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องด้วยกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ